ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ เช่นเดิมครับ ร้านพี่ Bright Ban Pong นะครับ วันนี้ก็มาเย็นๆค่ำๆนะครับ ก็ยังเปิดอยู่นะหกโมงแล้วเนี่ยอ่ะเรามาดูปลากันนะครับ ใครเลิกจากงานมารอบเย็นร้านพี่ Bright เปิดอยู่นะครับหกโมงอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูครับนี่ นี่ก็พวกไอ้นี่ครับบอลลูนนะฮะ พวกแนวซีบ้าอย่างเงี้ย แล้วก็ออสการ์นะครับ เดี๋ยวไล่ตามตู้ไปเลยนะครับ แล้วก็ออสการ์เหมือนกันอันนี้ เป็นเผือกนะครับ แล้วก็ลายเสือ อันนี้ซิล อ่ะ ซิลเพิ่งลงใหม่นะครับ ซิลจุด อ่ะต่อมานี่ นี่ซิลใบไผ่นะฮะ สวยๆ แล้วก็ บอร์เนียวนะครับ อันนี้ก็บอร์เนียวอีกไซส์หนึ่ง อ่านี่ก็บอร์เนียว อันนี้เขาบอกว่าซิล inlay นะฮะ ก็คล้ายๆพวกน้ำหมึกเลยครับ อ่าแล้วก็ชะโดนะฮะ เดี๋ยวไปอีกมุมนะครับ นี่ตามชื่อเลยมีเทพาอามาทัสก็โดลาโดแซลมอนนะครับอ่าตามนี้เรามาดูกัน นะครับ โอ้ทำไมมาอยู่กระจุกนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยดูดิ เทพาเนี่ย มารวมตัวกันตรงนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้ครับ ต่อมาด้านนี้ของพี่ Bright นะครับ ช่อนงูเห่าสาวิน นะสวยๆ มาเลือกได้ครับชอบตัวไหนก็ เนี่ยต้องเลือกลายเยอะๆอย่างเงี้ย อ่าครับ ปลาบูนะครับ ลาโก้กับปลาบูไลโน่นะฮะนี่ตามนี้เลย ปนๆกันสองชนิดนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันอ่ะตามนี้ ตามชื่อนี้เลย จะมองลำบากนิดนึงนะฉากมืดหน่อย นี่ก็ชะโดทองของพี่ Bright นะครับนี่ อ่ะก็ออเรนติมาคัวต้า ด้านนี้ครับอ่ะอโลวาน่าเงินแล้วก็อาราไพมาครับตัวเล็กนะ อันนี้ก็นกแก้วนะครับ โฟนดอกหมูอินโดแล้วก็นกแก้วแพลตินัมนะครับตัวเล็ก แล้วก็มีอโลวาน่าเงินตัวหนึ่ง ด้านนี้เป็น red tail นะครับ นี่ red tail ด้านนี้กระทิงไฟนะครับนี่สวยๆปนกับกระทิงดอกหมากนะครับ อันนี้งานนี่ เวียนน้ำเงินนะครับแล้วก็พา พาคูเผือกเท่าที่ดูเป็นสวายเผือกนะ สวายเผือกกับเวียนน้ำเงินนะฮะ ต่อมาด้านล่างนี่ก็สวายเผือกนะครับนี่อันนี้ ด้านนี้ก็ช่อนงูเห่าอีลาวดีนะครับ นะครับ ด้านนี้ครับก็ปลาแรดเผือกตาแดงนะครับ โตมาน้องก็ชอบเล่นกับคนนะครับกินได้ ทั้งเนื้อก็พืชนะครับนิสัยดีนะตอน ตอนโตชอบเล่นกับคน แต่เขาชอบไล่ปลาอื่นนะครับตอนโตอ่ะอ่ะนี่ต่อมา ช่อนข้าหลวง yellow sentarum นี่ตามนี้เลยมาตักได้ลูกคอก นะฮะ ประมาณนี้ครับ อ่ะด้านนี้ครับนี่อ่ะพวงน้ำเงินครับแล้วก็ปลาเสือพ่นน้ำแปดริ้วนะครับสวยๆร้านพี่ไปบ้านโป่งนะฮะปลาแม่น้ำไทยสวยๆเยอะ ต่อมาเรามาดูโซนด้านล่างตรงนี้ครับตู้ล่างนี่ หางนกยูงนะครับนี่ก็หลากหลายนะครับมาเลือกได้เลย ของพี่ไบรท์ บ้านโป่ง นะฮะ อันนี้ครับ อันนี้อ่า ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้เป็นตู้รวมนะครับ ก็นกแก้ว blue tiger platinum แล้วก็ปลากระดี่แดงนะฮะ สวยๆนะครับร้านพี่ไบรท์ เยอะมาก น่ารักดีครับหลายตัว อ่ะต่อมานี่ฮะ นีออนเตต้า ก็เซเป้หางสั้นนะครับ อันนี้ ด้านล่างนี้ก็คือหอยกะทินะครับ อ่า แล้วก็นี่หอยหมวกทหาร อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ด้านนี้ก็เวียนน้ำเงินทุ่งใหญ่นะที่มีชื่อเสียงนะนี่อ่าตามนี้ ตัวเบลเลอร์เลยก็พวงน้ำเงินปนกันนะ อ่าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นกแก้วนะครับ นกแก้วตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่ะมีตามป้าย ตอนนี้ก็ร้านใกล้จะปิดนะครับ รอบหกโมงนิดๆแล้ว อ่ะด้านล่างอีกตู้หนึ่งฮะ อันนี้ก็นกแก้วอีกตู้หนึ่ง นี่ฮะ ร้อยยี่สิบเหมือนกัน อ่าด้านนี้ครับเมดากะนะครับ หลายสีเลยนะฮะ เมดากะซิลข้าวสารญี่ปุ่นธรรมตะกับนะครับ นี่หน้าแดง มองฮอกเชีย อันนี้ห้ามเลี้ยงกับไม้น้ำนะเขาแทะนะครับ อ่าประมาณนี้ บอเนียวไซส์ใหญ่ๆ ไซส์นี้กี่บาทครับคุณน้อง
แล้วแต่กันค่ะ
มีเท่าไหร่มั่ง
เอ่อร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยสาม
อ๋อ ก็ร้อยกว่าบาทไปถึงสามร้อยนะประมาณนี้ อ่า ต่อมาครับแรดแดงอินโด เยอะครับของพี่ Bright Ban Pong อ่า แล้วก็เนี่ยสอดแดง อวนปัก หางดาบแล้ว short body อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นดำปนแดงอันเนี้ย อ่า ประมาณนี้ครับ หมูอินโดนี่นะครับหมูอินโด นี่ก็หมูอินโดตัวใหญ่ ด้านนี้ก็ tiger shovelnose นะครับ อยู่กับสวายเผือก แล้วก็เสือตอแดงเล็ก ปนๆกัน อ่าก็นกแก้วคิงคองนี่ มีคิงคองมีอ่างเปาปนๆกันนะฮะ
这个话不用看，然后呢？来来。
อ่าต่อไป blue jack ครับร้อยยี่สิบ blue jack Dempsey นะฮะ ตัวไซส์เล็กอยู่ โตมาก็จะฟ้าๆครับสวยๆ นะครับ blue jack Dempsey อ่าครับ หน้าแดงครับร้านพี่ไบรท์ นี่ตะเพียนหน้าแดง อันนี้ก็คาร์ดินัลฮะ คลาสสิกมากเนี่ย แล้วก็ซิล ข้างกวานเล็กนี่ อันนี้ก็ส้มๆสวยดีครับ ปลาไทย นะครับ ตัวสิบบาทนะสิบสองตัวร้อย อ่าประมาณนี้ครับผม ด้านนี้ก็นกแก้วกับตะกับเสือดาวนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็ปลา ปลาบึกนะครับ อยู่กับกระทิงไฟ แล้วก็มีปลาตองลายด้วย นะครับ นกแก้วครับ นกแก้วตัวร้อยยี่สิบ นั่นนะฮะ นกแก้วเหลือง แล้วก็มี Red Devil ตัวหนึ่ง ประมาณนี้ ด้านนี้ก็ปลาตูหนานะครับ ตัวละสามร้อยสิบบาทนี่ ปลาตูหนา มันคล้ายๆปลาไหลมันจะใหญ่กว่าเยอะเลย อันนี้ก็สี่ร้อย ตูหนา แล้วก็ตะเพียนทองอินโดนะนี่ อ่าครับ ด้านนี้ปลาปลาก้างพะล่วงนะครับ อยู่ฉากดำอาจจะมองลำบากนิดนึง อ่าแล้วก็มีนี่ครับ Black Ghost อ่ะแล้วก็นี่ครับปักเป้าแคระ ตามมาด้วยนีออนเตต้า อ่ะประมาณนี้ครับ ตามนี้ครับติดต่อตามนี้ครับร้านพี่ไบรท์นะครับของพี่ Bright Ban Pong นะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ อ่ะฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบายนี่ แรดแดงอินโดนะครับสวยๆบ๊ายบาย ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมมาแนะนำอาหารลูกปลาแรกเกิดนะครับนี่ยี่ห้อ Kingfish นะครับ และสำหรับปลาที่โตหน่อยก็ปั้นผสมน้ำให้กินได้นะครับนี่ อ่าปลาแรกเกิดใช้ตัวนี้เลยนะครับจะเป็นผงเล็กๆเนี่ยครับเห็นไหม ผงแบบเล็กมาก สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการหาลูกไลหรือว่าเป่าอาร์ทิเมียอย่างเงี้ยฮะนี่แล้วก็ นะครับขนาดแบบเบอร์หนึ่งเห็นไหมติ๊กไว้นี่ ขนาดประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ปลา แรกเกิดนะปลาสอดที่บ้านกินนะครับเนี่ยก็อยู่ตู้นี้นะฮะนี่ ปลาแรกเกิดอ่ะไซส์ก็ประมาณนี้ครับเห็นไหมจิ๋วๆเนี่ย ว่ายที่ตัวเนี่ยฮะ ดำๆแดงๆเนี่ย นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ให้กินดูนะครับ อ่ะส่วนบูลด็อกตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ อ่ะมายุ่งเฉยเลยเนี่ย อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมให้ทำการให้นะครับจะเป็นผงเล็กๆนะครับบนผิวน้ำก็ลูกปลากินได้นะครับ อ่าเมื่อเราแกะมานะครับก็จะเป็นผงอย่างนี้นะครับนี่จิ๋วๆ เห็นไหม อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมก็ ทำการเทให้ลูกปลากินนะครับ เทเทียนิดพอไม่ไม่ต้องให้เยอะ น้ำจะได้ไม่เสียนะ นะนิดเดียวพอ นะ นะ ให้เขาแค่พอกินนะครับ อาจจะแบบบางๆไม่เห็นนะเพราะว่าผมก็กลัวน้ำเสียเดี๋ยวเขาจะตอดกินนะผมเทไปนิดนึง อยู่บนผิวน้ำนะครับอาจจะมองลำบากนิดนึงนะเห็นป่ะที่เป็นผงๆขาวๆว่า นะครับเนี่ยครับ เป็นเป็นผงขาวๆเห็นไหมเนี่ยเออ เดี๋ยวก็มาดูปลาคอกนี้กันว่าโตเป็นไงบ้างนะครับ ปลาสอดนะครับก็คือ เป็น เป็นแนวบอลลูน swordtail นะครับนี่เห็นไหมออกลูกมา เนี่ยลูกจิ๋วๆนี่ก็ลูกอีกมุมหนึ่ง อ่ะก็เดี๋ยวดูวิวัฒนาการการเติบโตของเขากันนะครับ ลูกปลาก็เริ่มมากินเรื่อยๆเห็นไหม ก็คือเราขยี้ได้ครับบี้ให้ให้มันจมใต้ก้นนะครับ ลูกปลาก็มาตอดนะฮะ พอเขากินเรื่อยๆก็ได้สารอาหารเขาก็ไม่อดไม่ผอมอะครับ แถมโตโตไวด้วยนะเนี่ย โต ข้ามวันข้ามคืนเลยครับ อ่านะครับ เดี๋ยวก็อัปเดตการเจริญเติบโตเรื่อยๆนะครับ ของลูกปลาคอกนี้ แนะนำเลยครับอาหาร Kingfish นะครับ ของพี่ตีดีมากครับ สำหรับลูกปลาแรกเกิด